สำหรับการก่อสร้างอาคารทางไกลไร้พรมแดนระยะขึ้นชั้นสองที่จะแล้วเสร็จแต่ก็ประมาณการไม่เกิน สิบสอง วัน และเมื่อสิ้นเดือนของเดือนนี้เนี่ยก็จะแล้วเสร็จในห้องออดิชั่นในห้องของการถ่ายทำสตูดิโอแล้วประมาณการติดตั้งก็จะแล้วเสร็จจากเดือนเมษายนไปถึงเดือนพฤษภาคมใช้เวลา สามสิบ วัน การติดตั้งวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารทางไกลเนี่ยก็จะสมบูรณ์เมื่อถึงวันที่หนึ่งในเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นการ on air เป็นการทดลองเขาทำสัญญากับเราเขาให้ทดลองฟรีอยู่ สิบห้า วัน นอกนั้นเราก็จะได้ดำเนินการไปสู่ตามปกติของของหลักสูตรเป็นมาตรฐานต่อไป เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราที่จะเร่งอยู่ณขณะนี้ก็คือการเข้าสู่การบันทึกการหลักการสอนของอาจารย์แต่ละสาขาวิชา ซึ่งเปิดในครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นท่านศาสตราจารย์ดร Chaiyong Brahmawong นี้เป็นเจ้าของโครงการหรือว่าเป็นผู้รับผิดชอบในฐานะที่เป็นรองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีหรือว่าทางไกลไร้พรมแดนซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในหลักสูตรนี้โดยเฉพาะท่านได้ทำคุณประโยชน์ไว้กับสถานการศึกษามาแล้วหลายมหาลัยแล้วมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนี้ก็เป็นการได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือที่ท่านได้เอาองค์ความรู้ที่ท่านมีอยู่และมีประสบการณ์มาจากหลายแห่งเวลาอันยาวนานอันนี้เนี่ยมาทำให้หลักสูตรทางไกลหรือว่าหลักสูตรไร้พรมแดนนี้ไปสู่เป้าหมายนโยบายที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีได้กำหนดเป็นนโยบายไว้เพื่อที่จะให้ผู้อยากจะเรียนได้เรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็เป็นระบบเปิดผู้ที่มีความสนใจ อยากจะดูหรือว่าอยากจะเรียน ในช่องทางไกลทางโทรทัศน์หรือทางอินเทอร์เน็ตนี้ ก็จะสามารถเปิด ทางโทรทัศน์ได้ จะเป็นจาน เหลืองจะเป็นจานแดงหรือจะเป็นจานดำก็ สามารถที่จะ เข้าสู่การเรียนรู้ทางไกลทางโทรทัศน์ได้ หรือการ search อินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นในช่วงของการเร่งเข้าสู่กระบวนการนี้ ผมจึง อยากจะพูดอย่างเต็มปากได้ว่า เป็นโอกาสที่ก้าวเข้าสู่ความทันสมัย ของ การเรียน การศึกษาการเข้าสู่ ยุคที่เรียกว่า global globalization เข้าไปสู่ไร้พรมแดนทั่วโลก ในด้านเทคโนโลยีอัน เป็นระดับชั้นสูง นะครับ ในระดับชั้นสูงก็คือดาวเทียมนั่นแหละ ก็จะกระจายไปทั่ว ทั่วโลกได้ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีในชั้นสูงที่เราได้นำมา และสำหรับอาคารของ หลักสูตรนี้นะครับเป็นอาคารเฉพาะ แล้วก็จะมีสถานีโทรทัศน์ เป็นของมหาลัยเองถึงสองช่องด้วยกัน ในช่องสำหรับ ที่เราเน้นหนัก ก็คือช่องการศึกษา ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก หรือการใช้สื่อ ในการจัดกิจกรรมใหญ่ๆของนักศึกษาหรือกิจกรรม หลักของมหาวิทยาลัย และกระบวนการของการเรียนรู้ ก็จะได้มีอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ที่มีความรู้แตกฉาน มาเป็นอาจารย์โดยเฉพาะแต่ละสาขาวิชาที่เปิด ก็มีบริหารการศึกษา มีรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ซึ่ง ได้ทำการตกผลึก การอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัย ตามกระบวนการของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แจ้งเรื่องไปยัง สำนักงานการอุดมศึกษา ตามขั้นตอนต่อไปสำหรับผู้ประสงค์ที่จะเรียนนะครับ เราก็จะมีรายละเอียด แจ้งไปทางอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย หรือแจ้งไปทางสื่อ สิ่งตีพิมพ์ก็จะลงในหนังสือพิมพ์ และก็จะได้อ่านได้รับทราบกัน แต่นอกจากนั้นก็ยังมีโบรชัวร์เป็นรูปเล่มนะครับซึ่ง ผมก็ได้ ออกแบบไปแล้วเป็นโบรชัวร์แผ่นพับและก็มีรายละเอียด ไปถึงเป็น เล่ม เพราะฉะนั้นหนังสือที่เป็นเล่มก็จะได้เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน ก็ขอเรียนว่า ผู้ที่ ผลิตทางไกลนี้เป็นผู้กำกับการเป็นผู้ดูแลก็คือ รองอธิการบดีมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Chaiyong Brahmawong ก็คอยพบกันอีกไม่นานนะครับในเดือนพฤษภาคมก็เปิดหลักสูตรนี้แล้วครับ